สวัสดีครับ อันนี้จะมาแนะนำข้อดีข้อเสียของ Frost Blader นะครับ แล้วก็จะขอควบรวมทั้ง 3 สายที่เหลือเลยก็คือ Frost Blader Frost Archer แล้วก็ Wizard นะ เพราะว่า 3 สายนี้ผมเล่นบ้างแต่ผมไม่ได้เก่งมาก ผมอาจจะแนะนำผิดผมเลยขอแบบ อธิบายรวมๆแล้วกัน Wizard Frost Archer แล้วก็ Frost Blader Frost Blader จะมีข้อดีเหมือน Frost Shielder นะ ก็คือจะมี skill buff อ่ะ อันนี้มันเป็น sub skill เนาะ ก็คือ skill buff ละมั้งใช่ไหม skill buff ที่บวก critical rate ส่วน Frost Shield จะเป็นแบบ skill passive ติดตัวเลย แล้วก็ไอ้นี่ ส่วนการอัพ status ก็จะเป็นการอัพ strength อัพใส่ของอ่ะ แล้วก็น่าจะอัพ strength นำกันเพื่อได้ความถึกด้วย ได้เลือด ส่วนใหญ่น่าจะอัพกันประมาณนี้นะ ของ แล้วก็ต่อไปข้อดีของ เอ้ย เอาข้อเสียของ Frost Shield ด้วย Frost Shield เหรอ ก็คือถ้าเป็นเวอร์ชัน PC คือแม่งมันคนเล่นโคตรเยอะเลย แต่พอมาเป็น mobile อ่ะ คนมันไม่ค่อยมี มีแต่ Blade อ่ะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้หาข้อมูล Frost Blader มาก มีแต่คนเล่น Blader ธรรมดา ข้อเสียของมันก็ ไม่น่าจะมีอะไรมาก นอกจากแบบมันค่อนข้างจะบางอะ ลงดันคนเดียว ก็คือไม่ดีเท่า Blader แต่ไปกับเพื่อนเงี้ย มันมีรถเกาะ มี buff อะไร มันทดแทนได้อยู่ ถ้าไปกับเพื่อนมันก็โอเค แล้วมันไม่ต้องหาของ crit rate เหมือน Blader มันมี crit rate จาก skill buff มาให้ แล้วต่อไปก็ข้อมันค่อนข้างบาง ข้อเสียมันก็ตัวมันค่อนข้างบางหน่อยหนึ่ง ต่อไปก็เป็น Wizard ละกัน Wizard กับ Archer นี่มันจะเหมือนกันตรงที่ มันมี buff party อะ Magic Party Magic Party buff เนี่ยมันจะมี buff ให้ปาร์ตี้ได้ เพิ่มเกาะ เวทก็เพิ่มเกาะ ส่วน Frost Archer ก็เพิ่มแบบโจมตี Critical Rate มีเพิ่มเลือดของ Wizard ก็เพิ่ม คือมันง่ายๆ Frost ธนูกับเวทอ่ะ มันมี buff ให้เพื่อน แต่ตัวมันบาง damage มันก็เยอะ damage มันค่อนข้างเยอะ แล้วก็ แต่เวทอ่ะ มันจะแปลกกว่าสายอื่นตรงที่ battle 2ของมันอ่ะ จะเป็นการใช้ skill 2มือ เป็นใช้ skill 2มือ ไม่ใช่การแบบตีรัวๆแบบ Frost Archer อ่ะก็จะยิงปั้วปั้วปั้วป้วงป้วงป้วง ส่วน Frost Blader จำไม่ได้ว่ามันยิงยังไงอ่ะ ลืม มันยิงยังไงอ่ะ ไหนว่ามีรูปไหม รู้สึก Frost Blader ก็จะเป็นยิงรัวๆเหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ Wizard จะเป็นการใช้ skill คู่อะแบบ สมมุติเรากด skill เนี่ย ที่เป็นมือไฟเนี่ย มันจะเป็นการใช้ทั้งสองมือก็คือ damage คูณ2ประมาณนี้ Frost Archer ก็เป็นแปลงเป็นปืนคู่ก็ยิงปุ๊บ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 รัวๆเหมือน Blader แบบข่วนรัวๆประมาณนี้ <coughs> ข้อเสียก็คือสองสาย Frost Archer กับ Wizard ข้อเสียของมันก็คือ ความบาง มันเปราะตัวมันเปราะตัวมันบาง ส่วนข้อดีก็มี buff ให้เพื่อน ลงดันคนเดียว ข้อเสียก็ลงดันคนเดียวลำบาก เพราะว่าตัวเราบาง แต่ไปสักสองคนก็โอเคแล้ว แล้วก็ ข้อดีก็คือมี buff ให้เพื่อน damage สูง แล้วก็ลง war สนุกดี เพราะอยู่ระยะใกล้แล้วก็ใส่สอย damage ลัดเอาลัดเอา ผมอาจจะแนะนำสามสายนี้ไม่ค่อยดีนะ พอดีว่าผม ไม่ได้เล่น แบบหลักๆอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ ผมชอบไปลงดันคนเดียว ผมเลยเล่น Blade ประมาณ ส่วนของก็ คือของก็เป็นหัวเป็น critical rate แล้วใส่ critical off เป็น critical damage แล้วก็ชุดก็ ส่วนหูส่วนเสื้อก็ เป็น amp magic skill amp ไม่ใช่ sword นะ ต้องเป็น magic แล้วก็ off เลือดก็ได้หรือไม่ off ก็ได้ แล้วก็เป็น อาวุธก็เป็น off critical damage ใส่ critical damage 2รู สองข้าง แล้วก็ ขาก็เลือด off เลือด off ดูดเลือด แล้วก็ ถุงมือก็ off โจมตีหรือ off ดูดเลือดก็ได้ แล้วก็ ส่วนเพื่อเครื่องประดับก็จะเป็น ประดับดูดเลือดที่ตก ที่ drop ตรงมุมบนซ้าย map หิมะ แล้วก็ แหวนเป็น critical rate 3วง แหวนเป็น critical rate 3วง แหวน critical rate แบบนี้3วง แล้วก็ critical damage แบบนี้1วง ถ้าเป็น Frost Blader ก็เป็นแบบนี้2วง critical damage 2วง แล้วก็ critical rate 2วง ประมาณนี้ ส่วนสร้อยก็เป็นสร้อยดูดเลือด สร้อยดูดเลือด สร้อยดูดเลือด ก็จะมีประมาณนี้ ส่วนคุมก็ใช้คุมเสก คุมเสกสำหรับโจมตีสายเวท เนี่ย Magic Skill Amp 2% พลังโจมตีก็ 15 กับ Attack Rate 40 เหมือน fighter แต่แค่เปลี่ยนเป็น Magic Skill Amp ประมาณนี้ ของใส่เริ่มต้นมันก็จะมีประมาณนี้แหละ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเลย ทำของง่ายๆ ผมไม่ค่อยได้เล่น ผมก็ไม่อยากแนะนำเยอะ เดี๋ยวข้อมูลเผื่อได้ข้อมูลผิดๆไป โอเคครับ จบกันแค่นี้ 3 สาย